สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ ซึ่งโรงงานน้ำตาลทรายของประเทศไทยนะคะ ที่มีอยู่ประมาณ ห้าสิบแปด แห่งนะคะ ได้เริ่มทยอยเปิดหีบอ้อยฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ แล้วนะคะ นับตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ท่ามกลางปัจจัยที่ต้องติดตามใกล้ชิดนะคะ ถึงผลผลิตอ้อยในฤดูหีบปีนี้ ที่มีการประเมินกันว่ายังจะยังคงลดต่ำลงอีกครั้งนะคะ โดยคาดการณ์ว่าผลผลิตอ้อยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ ล้านตันอ้อย ปริมาณน้ำตาลทรายจะอยู่ที่ราว เจ็ดจุดห้า ล้านตัน แต่ก็ เมื่อเริ่มเปิดหีบอ้อยนะคะ ชาวไร่อ้อยบางส่วนกลับมองว่าจะลดต่ำกว่าระดับดังกล่าวไปอีก ทั้งนี้หากมีการพิจารณาผลผลิตอ้อยและน้ำตาลทรายของประเทศไทย เริ่มแตะระดับร้อยล้านแล้วนะคะ ล้านตันครั้งแรกในฤดูหีบอ้อยนะคะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าสิบห้าทับ หกสิบหก นะคะ จากนั้นก็เริ่มทะลุ หนึ่งร้อย ล้านตัน ในฤดูหีบอ้อยปี ห้าหกทับห้าเจ็ด และ ห้าเจ็ดทับห้าแปด และเริ่มต่ำลงนะคะ ถึงระดับ หนึ่งร้อย ล้านตัน ในอีกสองฤดูการผลิตถัดมาค่ะ แล้วก็สามารถกลับมาทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในฤดูหีบอ้อยปี หกสิบทับหกหนึ่ง นะคะ ที่ระดับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเก้าสาม ล้านตันอ้อย และมีผลผลิตน้ำตาลทรายที่ สิบสี่จุดหกแปด ล้านตันค่ะ ซึ่งฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม นะคะ ไทยเผชิญภาวะภัยแล้งหนักทำให้ผลผลิตอ้อยร่วงลงมาอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าแปด ล้านตันนะคะ น้ำตาลทรายเหลือเพียง แปดจุดสองเจ็ด ล้านตัน ซึ่งเมื่อเทียบกับฤดู หีบปี หกหนึ่งทับหกสอง นะคะ ที่มีผลผลิตอ้อย หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้าเจ็ด ล้านตัน น้ำตาลทราย สิบสี่จุดห้าแปด ล้านตัน นับเป็นการลดต่ำลงใน รอบ สิบ ปีนะคะ และแน่ใจว่าในฤดูหีบปีนี้นะคะ ที่มีปัญหาภัยแล้งสะสม ผลผลิตที่มีการประเมินกันไว้ที่ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ ล้านตัน ก็จะทำให้ผลผลิตอ้อยต่ำสุดนะคะ ในรอบ สิบเอ็ด ปี แต่หากต่ำกว่านี้สถิติก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่งก็คงจะต้องรอผลชัดเจนเมื่อการเปิดหีบเริ่มขึ้น ซึ่งคาดกันว่าจะช่วงต้นเดือนเมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หากย้อนกลับไปในฤดูหีบอ้อยปี หกสิบเอ็ดทับหกสิบสอง นะคะ แทบจะไม่มีใครคาดคิดว่าผลผลิตอ้อยจะต่ำลงถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้หลายฝ่ายวิตกกังวลนะคะ ถึงปัญหาขาดแคลนน้ำตาลทรายบริโภคในประเทศ ขณะนั้นนะคะ เนื่องจากโรงงานน้ำตาลได้ทำสัญญาซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้า เพื่อการส่งออกไปแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือว่าโชคร้ายนะคะ ที่บังเอิญเป็นจังหวะที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาพอดี และทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจโลกและไทยถดถอย ทำให้น้ำตาลทรายที่จะต้องส่งมอบนั้น ถูกให้พักไว้ก่อน จึงส่งผลเป็นปัญหาวิกฤตนะคะ ขาดแคลนน้ำตาลในประเทศผ่านพ้นไปได้ และนี่ก็คือข่าวคราวนะคะว่าจับตาดูอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายจะไปต่อหรือว่าจะถดถอยนะคะ